ท่องตำนานไปกับอริชัย สุดยอดเณรน้อยผู้ทรงฌาน ในสมัยพระเจ้าพังคราช เณรน้อยผู้ทรงฌานที่ถูกขอมดำรังแก แม้ข้าวในบาตรก็ถูกขอมแย่งไปเททิ้งไม่ให้กิน ทั้งที่นับถือพุทธศาสนาเหมือนกัน เณรสงสารคนไทยที่ทุกข์หนัก ที่ถูกขอมดำรังแกขนาดนี้ จึงอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้คนไทยมีความสุข แล้วเข้าฌานเจ็ดวัน ก็ตายไปเกิดเป็นพรหม ก่อนตายเณรน้อยได้อธิษฐานจิต ขอกลับมาเกิดเพื่อกอบกู้เอกราชจากขอมดำ ชาติต่อมาจึงลงมาเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพังคราช ทรงพระนามว่า พระเจ้าพรหมมหาราช ต่อมาสามารถกอบกู้เอกราชจากขอมดำอย่างราบคาบ แล้วทำนุบ้านเมืองบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง เรื่องมีดังนี้ มีสามเณรน้อยองค์หนึ่งอายุเพียงเจ็ดปี สมัยนั้นในเขตนั้นมีพระอรหันต์มาก เณรองค์นี้ได้ฌานสมาบัติสูง ทุกเช้าต้องขึ้นไปนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุบนดอยตุง แล้วออกบิณฑบาตกับคนที่อยู่ใกล้ๆบนยอดเขา สามเณรได้ทราบข่าวว่า บนพระธาตุจอมกิติ เวลานั้นยังไม่มีเจดีย์เขาเรียกว่า ดอยน้อยๆเท่านั้น สำหรับสามเณรองค์นี้ มีนิมิตอะไรน้อยๆได้ตามสมควร ยังไม่เก่งกล้านัก สามเณรทราบข่าวว่าบนดอยน้อยนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามเณรทราบข่าวมาว่าบนดอยน้อยนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยมาประทับที่นั่น แล้วก็ฝังพระเกศาเอาไว้ ด้วยการอธิษฐานจิต เณรได้ฟังจากครูบาอาจารย์มา สามเณรนึกจะมานมัสการพระเกศา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเวลานั้นขอมดำครองเมืองเต็มไปหมด คนไทยไม่มี จะมีอยู่บ้างก็เป็นคนไทยที่ขอมนำมาเป็นคนรับใช้ เป็นทาสเขา บางพวกที่เป็นผู้หญิงผู้ชายไทย ที่พวกขอมเขาอยากจะได้ให้เป็นเมียเป็นผัวเขาก็จะเอาไปไว้ การเป็นเมียทาสผัวทาส ต้องปฏิบัติตามเขา เป็นอันว่าคนไทยอยู่ในที่นั้นพอมีบ้างแต่ไม่มีอำนาจ สามเณรตั้งใจเดินธุดงค์ไปถึงดอยน้อย ถึงตอนเย็นแล้วก็ค้างคืนบนดอยน้อย พร้อมกับนมัสการเจริญพระกรรมฐาน เวลากลางคืนเห็นรัศมีโชติช่วง พุ่งออกมาจากดอยน้อย เป็นรัศมีหกประการ สวยสดงดงามมาก เณรก็เกิดธรรมปิติ มีความอิ่มใจ ชุ่มชื่นไปด้วยฌาน พอรุ่งเช้าสามเณรก็ออกบิณฑบาตตามปกติของพระ ในพระพุทธศาสนา เห็นเณรองค์เล็กน่ารัก รูปร่างหน้าตาดี ผิวพรรณสดใส มีหน้าตาแช่มชื่นก็มีความรัก พากันใส่บาตร พอดีเจ้าขอมดำนายใหญ่เป็นพ่อเมืองออกมาเห็นเข้า จึงได้ถามว่า เจ้าเณรองค์นี้น่ะมาจากไหน ความจริงเขาก็นับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่มันก็เพียงสักแต่ว่านับถือ ผู้ที่ใส่บาตรก็ตอบว่า เณรเนี่ยเป็นลูกคนไทย แล้วมันว่ายังไงรู้ไหม ไอ้ลูกไทยใจทาสนะห้ามมาให้มันกิน ใครใส่บาตรไปแล้วเท่าไหร่ จับบาตรมันเททิ้งไปให้หมดอย่าให้มันกิน ไอ้ไทยทาสนี่นะ อย่าไปคบหาสมาคมกับมัน ต่อไป ห้ามเข้าเขตของขอม ความจริงเขตนั้นเป็นเขตของไทย เมื่อมันอยากจะกิน ก็ให้มันกินของคนไทยด้วยกัน อย่ามากินของขอม สามเณรน้อยได้ฟังคำพูดของพญาขอมดังนั้น ก็รู้สึกสลดใจ สลดใจเพราะว่าเธอได้ฌานสมาบัติ แต่เธอไม่ถึงกับเสียใจร้องไห้ จึงได้มาคิดในใจว่า โอ้หนอ คนไทยนี่เป็นเจ้าของประเทศ แต่ถูกขอมเนรเทศออกไป แล้วขอมกลับมาคิดว่าคนไทยเป็นทาส คนไทยที่นี่มีความลำบากมากอย่างนี้ เราในฐานะที่เป็นหนี้ความดีของคนไทยทั้งชาติ จึงได้ขอบารมีขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ได้โปรดสงเคราะห์ให้คนไทยได้มีความสุขตามกำลังที่เราจะทำได้ อันนี้เป็นความคิดของสามเณร สามเณรคิดว่า ในเมื่อเขาไม่ให้ข้าวเราก็ไม่เป็นไร เณรไม่โกรธเพราะว่าทรงฌาน และอาจจะมีวิปัสสนาญาณด้วย โดยเฉพาะในตอนกลางคืน เห็นฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ ขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร พวยพุ่งมาจากพื้นดินก็ดีใจ เณรจึงได้กลับเข้าไปบูชาพระรัตนตรัย ขออนุมัติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จะหาถ้ำที่ใดสักที่หนึ่งเป็นที่อาศัย ก็เดินไปไม่นานนัก ก็เจอกับถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่ง ก็นึกในใจว่า เราเป็นหนี้แผ่นดินคนไทย คนไทยก็คือปู่ย่าตายายของเราเอง ฉะนั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะใช้ชีวิตของเราเป็นเครื่องสนองความดีของคนไทยทั้งชาติ จะไม่ยอมให้คนไทยอยู่ใต้อำนาจของขอมต่อไป เราไม่มีกำลังรบ เราไม่มีสรรพอาวุธ อาวุธสำคัญของเรามีอย่างหนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ไว้ นั่นก็คือ เมตตาบารมี ที่องค์สมเด็จพระชินสีตรัสกับพระว่า เธอเข้าไปในป่าเธอต้องมีอาวุธไปด้วย ในบทกรณีที่ขึ้นต้นด้วย เมตตัญญาสัพพโร แต่ว่าสามเณรองค์นี้ใช้วิธีแผ่เมตตาจิตคือพรหมวิหารสี่ว่า ขอบารมีขององค์สมเด็จพระชินสี บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พรหม และเทวดาทั้งหมด และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอได้โปรดช่วยให้คนไทยพ้นจากความเป็นทาส ให้พ้นจากการตกอยู่ใต้อำนาจของขอม แล้วสามเณร ก็เข้าฌานสมาบัติ ตั้งจิตอธิษฐานว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่ถอนจากฌานสมาบัติ จนกว่าชีวิตอินทรีย์จะหาไม่ เราจะอาศัยฌาน เป็นธรรมปิติ เมื่อชีวิตทรงได้ก็ทรงไป ทรงไม่ได้ก็แล้วไป แต่ถ้าบังเอิญเราจะพึงตาย เพราะว่าอาศัยฌานสมาบัติ ก็ขอบารมีขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร ได้โปรดให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้มีโอกาสเกิดเป็นคนไทย และได้ช่วยคนไทยทุกแง่ทุกมุม ไม่ใช่เฉพาะการรบ การเศรษฐกิจ การปกครอง แม้แต่การรบทุกอย่างให้ครบถ้วน ให้คนไทยพ้นจากความเป็นทาส เวลานั้นเณรไม่ได้คิดพิฆาตเข็นฆ่าใคร ที่ตำนานเขาบอกว่า เณรเอาบาตรเทินหัว ขอเกิดเป็นคนไทย ขอกลับมาฆ่าขอมนะไม่จริง ทำอย่างนั้นก็ลงนรก จิตตั้งบาป นี่เณรตั้งใจแบบนี้ อาศัยสามเณรที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์ และเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการมาก เมื่อสามเณรเข้าสมาธิเจริญฌานสมาบัติ จิตใจไม่มีความโกรธในขอม จิตใจไม่มีจิตริษยา ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา จิตเป็นอุเบกขารมณ์ มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ทำไปสักครู่หนึ่งสองสามนาที จิตก็ดิ่งจับฌานสี่ปกติ เวลาล่วงไปสัก ห้าถึงหก ชั่วโมง จิตถอยออกมาจากฌานสี่ มาตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิ มองเห็นภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับยืนอยู่ข้างหน้า ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วตรัสว่า มหาเถระ เธอปฏิบัติถูกแล้ว เธอมีจิตเมตตา ปราศจากความอาฆาตมาตร้าย เธอทำใจดี การแผ่เมตตานี้จะทำให้เธอเกิดเป็นพรหม ฉะนั้น เธอจงตั้งจิตอธิษฐานต่อไป เวลานี้มีความสำคัญ เมื่อจิตออกจากฌานสี่ มาตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิ เธอจงตั้งสัตยาธิษฐานใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะมีผลแล้ว ภาพขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หายไป ตอนนั้นสามเณรน้อยดีใจนักเกิดธรรมปิติที่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวยสดงดงาม พร้อมไปด้วยฉับพลันรังสี รัศมีหกประการ ความมั่นใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาก็มากขึ้น จึงตั้งอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจบุญบารมี ความดีที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันก็ดี และขออำนาจบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และพระอริยสงฆ์ก็ดี ขอทุกท่านจงโปรดให้คนไทยทั้งหมดมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ พ้นจากภัยอันตรายที่จะพึงมีจากขอม ถ้าหากว่าข้าพุทธเจ้าจำจะต้องกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอเกิดเป็นคนไทย ขอให้ได้ช่วยคนไทยทุกคนมีความสุข ตามกำลังกฎของกรรม แต่ว่าจะให้สุขทุกอย่างนะมันเป็นไปไม่ได้ กรรมชั่วมันมีอยู่ แต่ขอให้ หนึ่ง ให้คนไทยพ้นจากความเป็นทาส สอง ให้คนไทยมีอำนาจในการปกครองตนเอง สาม ขอให้ข้าพระพุทธเจ้ามีปัญญา ทั้งการเกษตรการคลังการปกครอง ทุกอย่างแม้แต่การรบ ขอให้ช่วยให้คนไทยทุกคนมีความสุข มีอิสรภาพ เมื่อเณรน้อยอธิษฐานต่อองค์สมเด็จพระชินสีห์แล้ว ก็เริ่มเข้าฌานใหม่ ปรากฏว่า วันเวลาผ่านไปเจ็ดวัน ร่างกายขาดอาหาร และเณรไม่ได้อธิษฐาน ให้ชีวิตทรงอยู่ด้วยอำนาจของธรรมปิติ ก็คิดว่า จะนั่งกรรมฐานเข้าฌานจนตาย ในที่สุดเจ็ดวันเณรก็ตายด้วยกำลังของฌานสี่ฉะนั้น สามเณรองค์นี้จึงขึ้นไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่สิบเอ็ด ท่านท้าวพกาพรหมบอกว่า ก่อนที่ท่านจะมาเป็นพรหม ท่านตั้งใจว่าใจคนไทยนั้นมีความสุข ท่านเป็นไทย เวลานี้ท่านจะมาเสวยความสุขอยู่เฉพาะผู้เดียว โดยไม่เหลียวแลคนไทยที่อยู่ข้างหลังนั้น ไม่เป็นการสมควร เวลานี้ถ้าหากนับเวลาตั้งแต่ท่านออกจากกายสามเณรมาเป็นพรหม ก็จะเป็นเวลาล่วงไปปีเศษ พระเจ้าพังคราชมีราชโอรสองค์แรกไปแล้วมีชื่อว่า ทุพพิขกุมาร เกิดในท่ามกลางความทุกข์มาได้สามปี แล้วพระราชมารดาก็มีความสุข สมควรที่ท่านจะลงไปเกิดเป็นลูกชายพระเจ้าพังคราช แล้วช่วยกู้ชาติไทยให้ปลอดภัยจากความเป็นทาส หลังจากนั้นท่านปกาพรหมก็ประกาศถามว่า พรหมองค์ใดบ้างที่นับถือพระพุทธศาสนา ที่เคยเกิดเป็นคนไทยมาก่อน จะลงไปช่วยคนไทยที่มีความเร่าร้อนให้มีความสุข ก็มีพรหมอีกสองร้อยห้าสิบองค์บอกว่า จะไปเกิดพร้อมๆกันเป็นสหชาติและเคลื่อนคลาดจากการคลอดบ้าง ก็ก่อนหลังกันสามวัน เป็นอันว่าสัพพเกสีพรหมไปเสวยสุขวิหารบนพรหมชั้นที่สิบเอ็ดอยู่เพียงครู่เดียว เวลาในเมืองมนุษย์ก็ผ่านไปหนึ่งปีเศษ เมื่อท่านพกาพรหมมาเตือนแบบนั้น และมีพรหมอีกสองร้อยห้าสิบท่าน รับจะลงมาช่วยกัน และมีพรหมอีกสามท่านบอกว่าจะมาช่วยเกิดเป็นช้างคู่บารมี เมื่อตกลงกันแล้ว ต่างคนต่างอธิษฐานขอจุติละจากอัตภาพการเป็นพรหมลงมาเกิดเป็นลูกคนไทย ในวันนั้นพระราชมารดาคือ พระมเหสีของพระเจ้าพังคราช ประทับนอนตอนใกล้รุ่ง ทรงนิมิตไปว่า มีช้างเผือกเนื้อใสเป็นแก้วมีกำลังมาก เข้ามาในเขตพระราชฐาน นอกจากนั้นก็มีช้างเผือกขนาดย่อมกว่าหน่อยหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบเชือก เข้าบ้านโน้นบ้านนี้บ้าง ถือวิสาสะขึ้นไปบนบ้านเขา แต่ช้างเผือกที่เป็นผู้นำมาใหญ่และใสสะอาดมาก เป็นแก้วใสรัศมีกายสว่างเป็นพิเศษ มานั่งบนตักของพระองค์ ช้างตัวใหญ่แต่ก็รู้สึกเบา พระองค์ก็ทรงประคับประคองช้างเชือกนั้นเอาไว้ พระองค์มีความรักคล้ายกับลูก แล้วก็ตื่นเช้ามืดใกล้เวลาหุงหาอาหารพอดี จึงกราบทูล พระราชสวามีให้ทรงทราบว่า วันนี้ฝันประหลาด เวลาเช้าพระเจ้าพังคราช ก็เรียกพระยาโหราธิบดีเข้ามาเฝ้า เล่าความฝันของภรรยาว่าฝันแบบนี้จะเป็นยังไง พระยาโหราธิบดีก็ลงเลขฉบับ แล้วทำนายว่า เด็กคนนี้มาจากพรหม ต่อไปจะมีอำนาจมาก จะนำไทยทั้งชาติให้เป็นสุข จะมีปัญญาดี จะมีความสามารถ และมีสหชาติสองร้อยห้าสิบคนคือ ช้างแก้วที่เข้าไปเกิดตามบ้าน ขอพระจอมภูบาลได้โปรดให้การอารักขาเด็กในครรภ์ของพระมเหสี ให้การอภิบาลเด็กๆในครรภ์ให้มีความสุข ทั้งนี้เพราะจะเป็นกำลังใหญ่ของชาติ จะหมดจากความเป็นทาสของขอมต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ